ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อ้าวจ้อง สบายดีสุขุสุขคนสมองสบอน เดือนสิบเอ็ดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เดือนสิบเอ็ดแล้วเดือนออกใหม่ ออกมาหนึ่งคำ บรรยากาศก็เปลี่ยนไปโหลดได้บะนี่ เป็นหนาวๆร้อนๆได้บะนี่ พาพี่น้องมากินข้าวอยู่ ทุ่งนาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ป่าเขาป่าน้ำไปนำเนาะ เขายาดอนอันนี้ ทางนี้เขาเฮา น้ำแห้งแล้วก็สิเริ่มสุกแล้วบัดนี้ พี่เอ้ยมองพี่ เนี่ย อีกแดดอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ เป็นทองทุ่งสีสีทองแล้วแล้ว
ห้องเหรอ
เพราะว่าเขาออกหมดแล้วเด้ ของข่อยนะอัน ข่อยดำถี่
ก่อน้อยเนาะ
กอเลยน้อย อาศัยเอากอลายเด้เอาห่วงลาย
มันเลยเนาะอันนั้น
อ่าเสือ ออกไปโลดมึงนะ มาไว้ ตื่นมาเป็นมือใหม่แล้วก็ ลม ของเราดำห่างนะห่วงใหญ่อีกแล้วหมอ เนาะ ก็ใหญ่ห่วงใหญ่ของยาดอนแล้วเราดำห่าง พอเราพอว่าเราเห็ดลายเราเลยดำห่างเลย หาผัด เห็ดน้อยเขากันเลยดำที ปีหน้าก็สิดำห่าง มันมาแต่ไซอันต้นน้อยๆยัง ยังคืออันพัม
เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย พาพี่พาน้อง
อย่าลืม
ลงมา
อย่าลืมมันรับส้มให้จบคลิปเด้อพี่น้องพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ
กินข้าวอยู่ทงอยู่หน้าเนาะ
แม่นปลาเขาเอาหนึ่ง
อีกประมาณอาทิตย์หนึงก็จะได้กินข้าวอยู่ทงหน้าอย่างสมใจเลยพี่น้องบัดนี้ข้าวสุกแล้ว เกี่ยวข้าวแล้วก็กินข้าวอยู่ตามทงตามหน้าแล้วบัดนี้
มักลุงสุก
หน่วยเท่าไหร่ <laughs> เอามือไปจี้ ลุบมือปูดเลย
นี่เด้อไปลงเด้อ
เต็มแล้ว
เน่าเลยเขาของงามหอม โอเค
อื
ว่าสิปะให้อีน้อยกินร้อยกินบ่หือเขายันขี้เหี่ยวจ้ะ
ม
<laughs> มันเป็นยาระบายเด้
เออ หุงสุกเนาะอย่าระบายได้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
อ่าคือบ่มีคนในอะนะ เอามันมาได้ยังไงเนี่ยเสือน้อย
มันหักษาละแน่
<laughs> นั่งอยู่ดีๆเด้อ อย่าดื้อเด้อ มาพี่น้องมากินสองคนมื้อนี้ แซ่บๆโลดพี่น้องเอ้ย
ทั้งเละ
หน่อยไปโรงเรียน
เละแห้งกับบ่แซ่บอีกแล้ว
ไปอันนี้ มาเถอะมาข่อยแค่นี้
มือนอน
บืนนู่นพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง เสียงรถเลย เบิ่งอาหารแล้ว ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย แจว
ปิ้งปลาขาวปลาเค็งแล้วก็แจ่วแล้วก็
เบิ่งมาลืมเบิ่งลืมให้เบิ่งอาหาร
ต้มหน่อไม้ ขั่วหมู
นี่พี่น้องเอ้ย มีอย่างไร ขัวหมู
ซีอิ๊วมะฮุ่งล่ะ
แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ย
อร่อยแน่
สดน้ำ
ชื่นชมเลยเราอย่างมา
อืม เอาเลยมันเย็น
ต้นไม้จำแจ่มบักนาว
เอาขึ้นไม่บองกัน
สุดยอด
ว่าทางยังอายทวนทวน
เอาไปทางผุดถูดไปผุด
เชื่อมเย็น
จำแจ่มบักนาวโอ้ยสุดยอด
ต้มน้ำมันพี่น้องเอ้ย
กินกับปิ้งปลา
มาพี่น้องมามาบ่อยไรใหญ่หัง
ไข่แต่ว่ามันคืบเนาะ
อืม
คืบลม หัวลมออกแล้วเดือนสิบเอ็ดแล้ว ไฟสีออกพรรษาเลยแหละ
อีกสิบกว่ามือเนาะ
อีกสิบคนมือไปอยากได้ลูกได้เมียก็อดเอาซะก่อน <laughs> ออกพรรษาก่อน สมือนี่เขาหอดบ่สนน้ำออกพรรษพรรษาดอก <laughs> บ่คือตะกี้เนาะ
พร้อมตอนได้เอารถ
แม่น สมัยใหม่
เอาไม้ปลามันพี่น้องเอ้ยไอ้ยังไง
แมงวัน
โอ้ยมันได้มาเจาะเลือดกัน จนท้องเบ่งเลย <laughs> โอ้ย มันลอยเจาะเลือดกัน ตัวเจ็บปาบๆนึกว่าอัน ยุงกัดฉันดอก
อยากกินปิ้งปลารสเลย
แซ่บพี่น้องแซ่บ
กินปลาข้าวอยากปลารส
อืม ต้มหน่อไม้ มากินแล้วชิลงหาเปียงน้ำพี่น้องเอ้ย เขาก้มอยู่ ใช้เทิงเป่งอยู่ว่าแม่นหรอครับ บ่ไม่ให้ ปิ้งปลา เจียว คักพี่น้องครับ เจ้าได้ยินเสียงป่าแถวแล้วก็แถวให้แต่กะนะ
บ่อัน เทิงกว่ากระทิง
อืม เบิดฝนเอาไปยัง สำหรับมื้อนี้มื้ออื่นได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าให้เบิดอีหลีนะบ่ทันเบิดดอก คือวันที่เท่าไหร่เขาเจ้าว่าสิมาอีกนะสิหาบ่
เจ้าปะแล้วเสียมาหาแม่เผา ปะปะ
เห็นอยู่ตรงไห้ตรงหน้าบรรยากาศ เขียวชอุ่มพี่น้องตอนนี้ ข้างหน้าก็เป็นยังก็
เหลือง
ทุ่งสีทองบ่
อืม สีทองเหรอ
ทุ่งนาสีทอง เหลืองอลามพี่น้องเอ้ยเขาสุก อืม จำเจียว ตรงนู้นก็จักไปใช้ดอกพี่น้องเอ้ย
กี่ว่าสิเสิร์ชเอิ้นมากินนำ ลงมา
เขาแม่ก็บ่เห็นตื่นมาจะไปทางใด หาแนวมาขังต่อได้ไหมเรามันลงในไก่
ตอนพวก มันลงส่วนเดียว
อืม แต่ที่มันหลอดห้องยาดอนนี้เราบริเต็งบัดนี้เราเต็งมันจะไปลงมาพุ่นแล้วบัดนี้ อ้าวบ่ห
ไปเขาหน่อย
<laughs> ขึ้นมาแต่ทงน้ำพระเจ้าจัก บริเห็นมันในตอนนั้นเดียว
อืม
เฮ้ย
นั่งอยู่
นั่งอยู่เด้อเสือน้อยเด้อ
อากาศเปลี่ยนแล้ว
หัวลมออกเลยเนาะ
เป็นร้อนๆหนาวๆแล้ว
ปลายฝนต้นหนาว ปลายฝนต้นหนาวแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ เราดูฝนสิมด เราดูมาหนาวสิมาแทนแล้วบัดนี้ งานเยอะอยู่ที่ไม่รอ
มันอันเล็ก
ยับเข้ามาเรื่อยๆฮะเดี๋ยวเนาะ นั่งหันเด้อ
โอ้ที่เศร้า กันมัน
วันที่เช้า หลังวันเช้าพอดี
เป็นได้จ้ะ ก็เป็นอุบล
เอาวันที่เช้าหลังออกพรรษานะ
อืม
เมื่อหนึ่งค่ำหนึ่ง วันที่สาม ออกประชาก็ประมาณวันที่สิบเจ็ดสิบแปด
ทุกข่อยไปปีนั่นน่ะ เกี่ยวข้าวแล้วเนาะ แต่ฝนตกบ่ได้เกี่ยวเลย
หยุดบ่สอง
คนทำฝนข้าวเลย
สักปีจะปียังจะไปสองพันสิบเก้าบ่
จังหวะ
เคยหลามาอยู่แล้วยังเลยวะ เนาะสองพันสิบแปดคะแนน โอ้ยพี่น้องเอ้ย ยันปีสองพันสิบแปดนั่นแล้ว เพราะว่าเคยหลาเรามาอยู่วันสองพันสิบเก้า ปีสองพันสิบเก้า โอ้ย จุดจนได้พี่น้องเอ้ย หวานดีเนาะ แล้วเนาะ
เอาไม่รู้เลยหาย
บางอย่างไป อีกเดือนหนึ่งแปลนเอิดเติดแล้วนี่พี่น้องเอ้ย เนาะ ของเฮานี่ สิได้เกี่ยวก่อนออกพรรษาบ่หรือหลังยัดหลังอยู่เนาะแถวนี้เนาะ แต่ว่าทั้งลุ่มนะเกี่ยวก่อนก็ได้ได้อเขาว่ามันเริ่มเหลืองแล้ว อีกอาทิตย์หน้าก็เหลืองคักแล้วนะเนี่ย โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องลงไป สุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะมื้อนี้กับพาพี่พาน้อง เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ยลงมากินข้าวอยู่ทงไห้ทงหน้า ก็แซ่บๆคือเก่าพี่น้องเนาะได้บรรยากาศหัวลมออกลมพัดวีวีพี่น้องเอ้ย พบกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี